ครับ มื้อนี้มาเบิ่ง รถเกี่ยวครับ ดี ซี เก้าสาม จี รถอุ้มครับ เก้าสิบสามแรงม้า ของคูโบต้า นี่ครับเกี่ยวเขาอยู่หน้าดงครับ ที่นี่ สุรินทร์ครับอำเภอศีขรภูมิ ตำบลระแงงนะครับ นี่ครับกุ๊กไม้กระล่มครับเบิ่งการเฮ็ดงานของเขา ซุมื้อนี้รถคูโบต้าก็หลายครับคนก็ออกหลาย งวดก็แพงแหน่จักหน้อยครับ นี่ครับเบิ่งการเฮ็ดงานของเขา ครับลบกกไม้ครับตอนนี้ ระวังจะถอยตามกกไม้ครับ นี่ครับ ปากเกี่ยวกับบ่ค่อยหูปานใดครับสเปคอยู่ประมาณ สองเมตรนี่น้อยเลยครับสองเมตรสามสิบถึงสองเมตรห้าสิบครับปากเกี่ยว สำหรับ ดี ซี เก้าสาม จี นี่ครับแต่ก็ของโตได้ครับเบิ่งจาก อุ้มกันนะสิประมาณ เจ็ดร้อยกิโลถึงแปดร้อยกิโลนี่แหละครับอุ้มหนึ่ง บ่น่าสิถึงตันครับ ดี ซี เก้าสาม จี นี่ นี่ครับของคูโบต้าเนาะ การเทงานของเขานั้นครับปากเกี่ยวกับสิประมาณอยู่สองเมตรน้อยๆนี่แหละครับ สองเมตร สองเมตรยี่สิบเพอเพอว่าถึงครับ ข้างในที่อยู่สองเมตรพอดีนี่ครับการเฮ็ดงานของเขา นี่ก็อยู่กับช่อง บาวนาโคก Channel คือเก่าครับ ถ่ายรถเกี่ยวให้เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับผู้ใด อยากเล่นรถเกี่ยวเนาะ แถว ตำบลละแงงอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ก็รถอุ้มก็เกี่ยวอยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับ จากแพงบ่แพงก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับนี่ครับ ไร่ละหกร้อยห้าสิบ บ่ว่าสิเป็นรถใหญ่รถน้อยครับก็หกร้อยห้าสิบครับรถอุ้ม เป็นรถตรงกระสอบเพิ่นก็เกี่ยวแบบรถอุ้มครับเพิ่นก็เอาไปส่งถึงบ้านครับ สำหรับรถ ตรงกระสอบเขาครับ นี่ครับของโตอยู่เด้ครับ เสียงเครื่องก็สีโหลดๆแน่นิดนึงน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เจ้าของรถเพิ่นประกาศเร่งแห้งเนาะครับเนาะนี่ครับ การเฮ็ดงานของเพิ่น สำหรับรุ่นใหม่ล่าสุดของเขาก็สิเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ ครับ ตัวนั้นปากเกี่ยวสามเมตรแล้วครับ ปันรถใหญ่ครับ แท็กความกว้างของแท็กน่าสิอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนพู้นละครับ ใหญ่ครับคันนั้น รุ่นใหม่ของเขาของคูโบต้าตัวนี้เป็นรุ่นเก่าครับ ดี ซี เก้าสาม จี นี่ครับ ให้เขามารับชมกับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ้านนาโคก Channel ให้แหน่เด้อครับ จะได้เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ